เพื่อนๆเคยได้ยินเสียงเรียกจากป่าต้องห้ามไหมครับ มีป่าผืนหนึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในแนวเขตชายแดนไทยกัมพูชา ที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีแสงไฟ และไม่มีใครกล้าย่างกายเข้าไปโดยไม่พกเครื่องรางติดตัว เดือนกันยายนปี 2558 ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ กลิ่นดินยังชื้นอบอวลไปทั่วแนวเขา ทหารพรานชุดหนึ่งจากกองกำลังเฉพาะกิจชายแดน ได้รับภารกิจพิเศษ มีรายงานว่ามีคนนำของข้ามเขตป่าใกล้ชายแดน ต้องให้หน่วยของคุณเข้าไปตรวจสอบ แต่ขอเตือนว่า ป่าแถบนั้นชาวบ้านเรียกว่าป่าต้องห้าม ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปตอนกลางคืน ผู้นำคือหมวดเอกนายทหารพรานมากประสบการณ์ ทีมของเขามีสมาชิกทั้งหมด 6 คน ทุกคนฝีมือดีเชื่อมั่นในตัวเอง พวกเขาเดินเท้าลึกเข้าไปในแนวป่า ตั้งแคมป์ในบริเวณหุบเขาที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้สูง ก่อนนอนคืนนั้นหมวดเอกพูดลอยๆกับทีมว่า คืนนี้ถ้าใครได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ หรือได้ยินเสียงเรียกห้ามลุกเด็ดขาดนะ เพราะถ้าเสียงนั้นมามันไม่ได้มาจากคน บางคนก็หัวเราะ บางคนก็ส่ายหน้าแต่ไม่กล้าล้อเลียนตรงๆ ตี 2ของคืนนั้น พลทหารโอ๊ตลืมตาขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงบางอย่าง มันไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่เสียงของคนเดิน มันคือเสียงร้องไห้เบาๆ แผ่วๆ อยู่ข้างๆเต็นท์ โอ๊ตแน่ใจว่ามันใกล้มาก จนเหมือนอยู่แค่ปลายเท้า เขาค่อยๆคลำเอาไฟฉายเปิดซิปเต็นท์ออกเบาๆ แสงไฟส่องออกไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่พื้นดินนุ่มมีรอยเท้าเปล่าเล็กๆ เป็นผู้หญิงเรียงรายไปทางต้นไม้ใหญ่ เขาลุกขึ้นจะตามไปดู แต่พอเดินมาได้ประมาณ 10 ก้าว เขาเห็นบางอย่างยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เป็นเงาดำๆ สูงประมาณผู้หญิง ผมยาวไม่เห็นหน้า ไม่ขยับ แต่ยกมือชี้มาทางเขา ทันใดนั้นเสียงวิทยุสื่อสารที่ติดอยู่ข้างเต็นท์ดังขึ้นเอง ทั้งๆที่ไม่มีใครแตะต้อง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของหมวดเอก ไม่ใช่เสียงของใครในทีม มันเป็นเสียงผู้หญิง เย็นเยือก แหบพร่า อย่าตามเสียงไป อย่าปลุกพวกเรา เสียงเงียบลงทันที แล้วทุกอย่างกลับมาเงียบสนิท โอ๊ตรีบวิ่งกลับเต็นท์สั่นไปทั้งตัว เช้าวันรุ่งขึ้น ตอนเช้าทหารทั้งทีมรวมตัวกัน ทุกคนดูสีหน้าซีดๆเหมือนไม่ได้นอนและไม่ได้พูดอะไร หมวดเอกบอกให้เตรียมเก็บแคมป์ทันที ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาลาดตระเวนต่อ ขณะที่เก็บของ พลทหารคนหนึ่งเดินไปฉี่หลังต้นไม้ เขาหายไปประมาณ10 นาที แล้วกลับมาพร้อมพูดเบาๆว่า ตรงโน้นมีเนินดินคล้ายหลุมฝังศพหลายศพไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลย ก่อนกลับหมู่บ้านหมวดเอกพาพวกเขาไปกราบหลวงตาที่วัดใกล้ชายแดน หลวงตาเล่าให้ฟังว่า พื้นที่นั้นเมื่อ100 กว่าปีก่อน เคยมีผู้หญิงสาวจากเผ่าหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เธอถูกลากไปฝังทั้งเป็นในป่า โดยไม่มีใครช่วย ชาวบ้านกลัวคำสาปของเธอจึงเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่า ดงต้องห้าม และเตือนกันรุ่นต่อรุ่นว่า หากได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ในป่า อย่าเดินตามเสียงนั้นเด็ดขาด ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ได้ยินในป่าจะมาจากสิ่งที่มีชีวิต ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ฝากติดตามมุมหลอน Studio ไว้ได้เลยนะครับ รับรองว่าตอนหน้า EP หน้าหลอนสะใจแน่นอน ขอบคุณครับ